ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่เจ็ดกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มีภาระหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจชุมชนโอท็อปครับ ในส่วนหนึ่ง ในเรื่องของ เกี่ยวกับการพัฒนาตัวของผลิตภัณฑ์ ตัวของสินค้าต่างๆของโอท็อปครับเพื่อที่จะ ให้มีความสามารถในการแข่งขัน และก็พัฒนาสู่เชิงพาณิชย์ที่มีมูลค่าที่สูงขึ้น ก็หวังที่จะ ให้ กับเยาวชนที่ได้มีนำทักษะนะครับ แล้วก็ได้ทราบความเข้าใจเกี่ยวกับการนำวัฒนธรรม มาประกอบกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของ พื้นถิ่นนะครับ เพื่อให้ได้มีมูลค่าที่สูงขึ้น มีโอกาสทาง เชิงการตลาดมากขึ้น สามารถเป็นทางพาณิชย์ การค้าการขายพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อๆไป
กลุ่ม สตรีสหกรณ์บ้านคำพระนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ผลิตกระเป๋านะคะมาอย่างยาวนานโดยใช้ผ้านะคะ ส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะผลิตตามออเดอร์นะคะของคนที่สั่งนะคะกระเป๋านะคะ เมื่อได้มีการพัฒนานะคะโดยเอาวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของศรีโคตรบูรณ์ล้านช้างเนี่ยนะคะก็จะเป็นลวดลายนะคะที่อยู่บน ผืนผ้านะคะแล้วก็นำไป ประดิษฐ์เป็นกระเป๋านะคะโดยเฉพาะกระเป๋าที่อยู่ใน เทรนด์ของวัยรุ่นนะคะอย่างเช่นกระเป๋าสะพายนะคะก็จะเป็นกระเป๋าที่มีลวดลายที่แตกต่างจากในท้องตลาดทั่วๆไปนะคะแล้วก็ทำให้กระเป๋านี้เนี่ยมีคุณค่าในสายตาของผู้ใช้นะคะเนื่องจากว่ามันไม่เหมือนใครนะคะแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็สะท้อนถึงภูมิปัญญาของไทยนะคะ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์กระเป๋าบ้านคำพระ หมู่สอง ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตกระเป๋าบ้านคำพระ เป็นกลุ่มที่มีการรวมตัวกันมายาวนาน และมีความเข้มแข็งมาก เห็นได้จากกลุ่มได้รับรางวัลชนะเลิศการทอผ้าของจังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด สมาชิกมีความตั้งใจและร่วมกันทอผ้าฝ้ายขิดยาวที่สุดในโลก ด้วยความยาว สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตร เพื่อทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจของคนในชุมชน และสมาชิกกลุ่ม นอกจากนั้น ทางกลุ่มได้มีการพัฒนาศักยภาพตนเอง และหาช่องทางการเสริมสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก ด้วยการปรับเปลี่ยนรูปแบบ จากการทอผ้าฝ้ายขิดเพื่อจำหน่าย โดยการเพิ่มขั้นตอนการแปรรูปเป็นกระเป๋าแบบต่างๆ เพื่อให้สามารถแข่งขันและจำหน่ายได้ในตลาดปัจจุบัน ผลิตภัณฑ์ที่ทางกลุ่มผลิตและแปรรูปจากผ้าฝ้ายขิด ได้แก่ หมอนขิดทรงสามเหลี่ยม กระเป๋าสะพาย กระเป๋าถือแบบต่างๆ จากผ้าฝ้ายทอขิด ทางทีมออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์เห็นว่า กลุ่มยังสามารถพัฒนาและสร้างความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ได้ จึงได้นำลายสีโคตรบูรล้านช้างไปปรับปรุงและประยุกต์กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม โดยมีขั้นตอนการผลิตดังนี้ การทอผ้าฝ้ายด้วยการย้อมสีธรรมชาติ และการสร้างลายขิด เป็นผ้าฝ้ายขิด ผ้าขาวม้า จากนั้นนำผ้าฝ้าย ผ้าขาวม้า ผ้าฝ้ายขิดที่ทางกลุ่มได้ทอโดยใช้สีย้อมธรรมชาติ มาวาดลาย และออกแบบชิ้นส่วนตามแบบกระเป๋าที่ต้องการ แล้วนำผ้าที่วาดลายไว้ ไปปักลายสีโคตรบูรล้านช้าง ใส่ในชิ้นส่วนที่ต้องการ ให้ลายปรากฏบนผลิตภัณฑ์ จากนั้นนำไปวางบนโฟมบางๆ ที่ใช้ทำเป็นโครงกระเป๋า ทากาวให้ผ้าและโฟมติดกัน รอจนกาวแห้ง จึงตัดผ้าที่ติดโฟมแล้ว ตามแบบที่วาดแบบไว้ ออกเป็นชิ้นส่วนต่างๆของกระเป๋า นำชิ้นส่วนเหล่านั้นมาเย็บ ประกอบกันเป็นกระเป๋าที่ต้องการ
ทีนี้ในการ ที่เราศึกษาดูแล้วเราก็ดูว่า กลุ่มเป้าหมายซะก่อนนะครับว่าที่เราจะพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเราจะเลือกกลุ่มไหนในการที่จะเอา ลายนี้มาใช้ได้นะครับเราจึงเลือกกระเป๋าที่เหมาะสำหรับ นับตั้งแต่วัยรุ่นและวัยทำงานซึ่งเป็นวัยที่น่าจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อพอใช้ได้และเหมาะที่จะเอาไปใช้นะครับเราจึงเลือกประเภทกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่เหมาะสำหรับ นับตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงานเอามาเป็นส่วนในการออกแบบแล้วเราก็ออกแบบรูปแบบกระเป๋าจากนั้นก็วางตำแหน่ง ลายสีโคตรบูรณ์ที่เราคิดขึ้นมาประมาณสี่สิบกว่าแบบนี้นะครับโดยเอา เลือกลายที่เหมาะสมที่สุด แล้วเลือกตำแหน่งวายที่ดีวางที่ดีที่สุดมาวางบนกระเป๋านะครับ เมื่อเราเลือกตำแหน่งบนกระเป๋าได้แล้วเราจึงออกแบบกระเป๋าแล้วก็วางลายตรงนี้ลงไปเทคนิคที่เราใช้เราใช้วิธีการปักนะครับเพราะกลุ่มนี้ เป็นกลุ่มที่ผลิตในเชิงอุตสาหกรรม มีจักรอุตสาหกรรมจำนวนเยอะและมีเครื่องไม้เครื่องมือค่อนข้างจะพร้อมเราจึง ใช้เทคนิคในการปักและวางตำแหน่งบนกระเป๋านะครับกระเป๋าที่ผลิตขึ้นมา ก็เป็นรูปแบบที่ดูดีใช้ได้ ราคาก็ถือว่าเหมาะสมกับ กลุ่มผู้บริโภคนะครับ
ด้วยฝีมือของคนในท้องถิ่นได้นำมารวมกับแนวคิดในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลิตกระเป๋าบ้านคำพระ หมู่สอง ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้รับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ เป็นกระเป๋าเป้สะพายหลัง และกระเป๋าสะพายข้าง จากผ้าฝ้ายทอ ย้อมสีธรรมชาติ และเพิ่มมูลค่า โดยการปักลวดลายสีโคตรบูรล้านช้าง บนผลิตภัณฑ์ด้วย
ขอขอบคุณทีมวิจัย ที่เข้ามาช่วยเหลือพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าลายขิด ให้ดีขึ้น และเป็นการต้องการของตลาดที่ตลาดยอมรับผ้าลายขิดของบ้านคำพระค่ะ